ท่านผู้ชมครับเราไปต่อกันที่จังหวัดพะเยา นะครับข่าวภาคเหนือวันนี้ ผู้สื่อข่าวเขารายงานนะครับมาดูเรื่องดีๆ เรื่องของตู้เจ้า เฝ้าวัดนะครับ นี่พระที่วัดที่พะเยานะครับ เขาเปิดร้านโชห่วย ในวัดเลยนะครับ นะเขาบอกว่ามีตังมาซื้อไม่มีตังให้ฟรี โอ้นี่มันขายดีนะครับขายดีแจกดี นะ โดยผู้สื่อข่าวเขารายงานว่า พระครูไพจิตรธรรมพรนะครับอดุลเจ้าอาวาสวัดเชียงทองเจ้าคณะตำบลท่าวังทอง ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยคณะสงฆ์และก็ญาติโยมคณะศรัทธาต่างๆลูกศิษย์ลูกหา ได้ร่วมกันเปิดร้านเชิงทอง วันนี้นะครับช่วงเช้าวันนี้นะเป็นร้านเครื่องเขียน ดาวเรืองอุปถัมภ์ แล้วก็เป็นร้าน ชูหวยด้วย มีของชำทุกชนิดนะครับก็เปิดขึ้นภายในบริเวณวัดนะครับเพื่อให้คณะศรัทธาญาติโยมนักเรียนนักศึกษานักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ นะ ได้มาซื้อมาจับมาจ่ายกัน หรือพี่น้องประชาชนคณะศรัทธาญาติโยมที่ไปเที่ยววัดทำบุญวัดนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อไปจับจ่ายได้ ไม่มีตังก็ไม่เป็นไรให้ฟรีนะครับแต่ก็อย่าเอาเยอะเนาะ ของฟรีนี่มันชอบอยู่แล้ว นะครับ สำหรับในร้านก็จะมีขายพวก อุปกรณ์เครื่อง เรียนเครื่องเขียนสมุดดินสอปากกาตลอดจน เครื่องหมายต่างๆที่ใช้ติด เสื้อนักเรียนชุดข้าราชการตลอดจนเครื่องใช้ไม้สอย กระติกน้ำและก็อื่นๆจิปาถะนะครับสารพัดสปะอย่างนะ ซึ่งภายในวัดพระครูไพจิตรธรรมพร พระอดุลนี่แหละครับเจ้าวาดวัดเชียงทองเจ้าคณะตำบลท่าวังทอง เขาก็ได้เปิดเผยให้กับผู้สื่อข่าวว่า ทางวัดได้เปิดร้านเชียงทองเครื่องเขียนขึ้นนะครับชื่อร้านดาวเรืองอุปถัมภ์ แล้วก็ร้านโชห่วยของชำ คือได้รับความอุปถัมภ์จากคุณดาวเรืองก็เลยใช้ชื่อดาวเรืองเนาะ รับงาน นะ รองนายกเทศมนตรีตำบลท่าวังทอง นำมาถวายให้กับวัด นะครับ ก็เพื่อให้คณะศรัทธาญาติโยมได้ซื้อได้จับได้จ่ายกันนะครับของใช้ที่เป็นประโยชน์ ใครจะจับจะจ่ายจะซื้อ จะขายก็ไปนะครับโดยล่าสุดนะครับ สำหรับร้านนี่ ก็จะมี ผู้ใจบุญ นะครับนำสิ่งของนำข้าวของ มาบริจาคให้เพื่อจำหน่ายด้วยนะอันนี้เป็นเรื่องของ ทุกเจ้านะครับ แล้วก็ วันเดียวกันนี้นะครับก็มีภาคเอกชน ในจังหวัดลำปางเนี่ยอาทิเช่น กลุ่มพลังลำปางคลังน้ำมันลำปาง บริษัท PT G Energy นะครับ จำกัดมหาชนบริษัท ดอกบัวคู่ คุณ นุจรีกิ่งนาระ ตัวแทนกลุ่มจิตอาสาคนรักลำปาง ก็สนับสนุนอาหารเครื่องดื่ม นะเอามา ให้กับแขกผู้มีเกียรติคณะศรัทธาที่มาร่วมงานได้รับประทานไปด้วยอันนี้เรื่องของพระเจ้าเป็นเรื่องดีๆนะครับเรื่องดีๆที่ เราต้องสนับสนุนนะครับนะหรือใครจะบริจาคพวกสิ่งของที่เอาไปจำหน่ายได้ก็เอาไปนะครับ
ขอเจริญพร เกี่ยวกับการเปิดร้าน เครื่องเขียนแล้วก็ สินค้าโชห่วยของชำต่างๆได้รับการบริจาคมาจาก คุณดาวเรืองรับงานรองนายก เทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าวังทองท่านมีร้านท่าวังทองเครื่องเขียนอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะดูแล ประกอบกับทางวัด กำลังจัดโครงการขยะ แลกบุญเพื่อสิ่งแวดล้อมของชุมชนตำบลท่าวังทอง แล้วก็จะนำมาแลกขยะด้วยท่านรองดาวเรืองก็เลยได้บริจาคทั้งร้านเลย ทั้งอุปกรณ์ มีเครื่องเขียนมีอะไรหลายอย่าง ที่เปิดร้านเป็นของชำมาดูได้พร้อมกับของที่ทางวัดมี ก็เป็นการที่ว่าเอามาให้คณะสัตยาญาติโยมแลก ขยะก็ได้จะมาซื้อสินค้าก็ได้ในราคาถูก เพื่อชุมชนแล้วก็เลยเปิดเป็นร้านเปิดทุกวันเป็นร้าน ขายของชำด้วยเครื่องเขียนด้วยอะไรหลายอย่าง
สนับสนุนข่าวโดยพันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบและผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร 0877866699 061 323 2720